ขวัญเอ๋ยของล่าสุดนะคะก็จะมีความเชื่อมโยงกันกับของที่เคยซื้อกับของที่เพิ่งซื้อคำว่าเพิ่งซื้อไม่ใช่เพิ่งออกแต่ว่าเพิ่งไปซื้อ อธิบายก่อนอันนี้ก็คือแบรนด์ sanktoys ก็คือ Gone with the Wind ก็คือข้อมูลเยอะมากเอาเป็นว่าซื้อชิ้นนี้มาก่อนเป็นชิ้นที่ชอบมาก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 ที่สุดชิ้นหนึ่งค่ะก่อนได้ชิ้นนี้ก็ชอบเห็นมานานแล้วเห็นมาตั้งแต่ก่อนเริ่มลายอาร์ททอยแล้วแล้วก็ชอบลายนี้มากๆนะคะแล้วก็เลือกที่จะซื้อชิ้นนี้เป็นชิ้นแรกในแบรนด์ของเขา อันนี้เห็นนานมากแล้วนะคะแล้วก็ของก็มานานแล้วแหละอันเนี้ยแกะกล่องน้ำตาลแล้วนะคะเพราะว่าต้องแกะเช็คที่ร้านกลัวว่ามันจะมีแตกหักของมาไม่ครบไหมนะคะ อันนี้ในนาม We Art Doing ก็คือความเชื่อมโยงนะคะก็คือ sanktoys นะคะ หนึ่งใน founder ของ sanktoys ก็ไปเป็น founder ของ We Art Doing แล้วก็ทำเหมือนเป็นเจ้าของเดียวกันนะคะ
เอา feeling ล้วนเลยขอ inner
เอาแบบ feeling เอาเวอร์ชัน feeling ล้วน
เออ เออ
คือมึงคือกูอยากได้มานานมากดีเหรอคะ
นี่
<laughs> อยากได้คือเห็นตั้งแต่ตอน pre แล้วอยากได้มากแต่แบบอย่าเริ่มเลยคิดว่ายังไงเราคงไม่ไปแน่ๆแหละเราหยุดเหอะหยุดแต่ว่ามันออกมาอีกลายนึงที่แบบคือมันเป็นตัวที่เราชอบอยู่แล้วแล้วมันเป็นสีมันเป็นท่าทางที่แบบสวยมากมันมี2สีนะคะเราซื้อสีที่เป็นสีอ่อนสีพาสเทลมา แกะเช็คที่ร้านแบบคร่าวๆนะคะว่าแบบของมาครบแล้วก็ไม่มีชิ้นแตกหัก คือรัดมาด้วย แล้วก็มีการ์ด อันนี้เขาทำทั้งหมด299ตัว อันนี้ number ของมันคือ95นี่ค่ะ The Boy Dreams Wonderland วัสดุเป็นเรซินนะคะ เสียงเหมือนเปิดครั้งแรกไม่ใช่เช็คที่ร้านแล้วแต่ว่าเสียงดีนะคะลองอีกทีค่ะ รำคาญนิดนึงรำคาญเสียงนี้ไม่รำคาญนี่ค่ะ ตอนอยู่ที่ร้านก็ลุ้นมากเพราะว่าเราอาจจะเคยมีประสบการณ์ว่าแบบของบางชิ้นมัน defect ได้นะ เวลาแบบอาจจะจากการขนส่งหรือแบบจากการแพ็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็เลยลุ้นมากเพราะว่าตอนที่ไปซื้อเหลือตัวเดียวสีเนี้ยเหลือตัวเดียว
ถ้าใครดูแบบที่เราเคยถ่ายแบบเปิดตู้ของเล่นเราแรกๆจะรู้ว่าจริงๆพี่เป็นคนจะไม่แกะไม่ต่อนะให้พี่เมย์ทำ
อันนี้หนูอยู่ไหนลูก
เป็นอะไรไงยูนิคอร์นยูนิคอร์น
ชิ้นนี้ กูไต่น้อยก็คืออยู่ตรงนี้
ฟังเป็นปูไต่เอี้ยว่าปูไต่
บ่แม่นกูไต่เด้ อ๋อมันเป็นแม่เหล็กตึ๊กมันมีของอยู่นะมันมีอันชิ้นใหญ่ใช่ไหมคะตัวมัน1 2 3
4 5 6
7แล้วก็ชิ้นนี้8 ชิ้น คือพอมันหลายชิ้นอ่ะมันก็มีโอกาสที่มันจะแบบอาจจะเกิดแบบดีเฟกอะไรได้ใช่ไหมคะก็เลยแบบไม่ค่อยชอบของที่มันต่อหลายชิ้นเนี่ยอันนี้ก็ไม่หลายชิ้น ไม่หลายชิ้นเท่าไหร่ซึ่งโอเค อยู่ไหน เฮ้ย อยู่ไหนวะ ซะ ถ้าง่ายขนาดนี้ต่อไม่ได้ต้องเลิกซื้อไหม แล้วน้องเสียบเข้าไปยังไงอ่ะ โอ้ยอ่ะ นี้โถ ไม่รู้เรื่องเลยไงต่อเป็นปะเนี่ย นี่เหรอวะ
เอออะไรของจริง
ตรงไหนวะอ๋อ แม่เหล็กอยู่ตรงนี้โห ก็นึกว่ามีเดือย นางเป็นแม่เหล็ก
อ๋อใช่ใช่นั่นไงพี่นั่นมันมีรู
โอ้ย
ก็คือกล้องหลักก็คือไม่เห็นแล้วนะคะคุณ Jomquan นะคะ
<laughs> มงกุฎนี่คือสมมาตรกันไหมคะ มิสแกรน ไม่เล่นเนาะ มันจะมานั่งยิ้มอีก <laughs>
ใช่ไหมอ่ะ
ถ้ามันอยู่ก็คือมันใช่ ไม่รู้จะพูดว่าอะไรอ่ะเวลาอย่างนี้ก็คืออันนี้ก็กำลังดื่มด่ำอยู่ <laughs> ที่ชอบเพราะว่ามันอย่างแรกนะแว็บแรกก็คือมันเป็นสีพาสเทลชอบสีพาสเทลใช่ไหมคะแล้วก็ไอ้ท่านั่งอ่ะมันแบบเพ้อเพ้อฝันฝันแบบแฟนตาซีอ่ะอันนี้ก็คือชอบอยู่แล้วแล้วก็เวลามันมี figure หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีมงกุฎประกอบก็คือเอาเงินฉันไปเลย แล้วอันนี้ก็ให้ดูคือมันเป็นท่านั่งหลับใช่ไหมแล้วอันนี้ก็เป็นกระต่ายและไอ้พวกหน้าพวกนี้มันก็จะเป็นแบบ มีหมีมีหนูมีปลาหมึกน่ารักนะคะแล้วก็มียังไงคะความเพ้อฝันก็มีพระจันทร์ วงแหวนรอบนอกต่อเนื่องไปถึงพัทยาอะไร ดาวแล้วก็ยูนิคอร์น สวยสวยมากๆแต่ว่าพอแกะอันนี้แล้วก็คือแกะแล้วเก็บจนกว่าจะมีที่ใส่ที่วาง
จริงเหรออันนี้น่าตั้งโชว์ออก
อะไรนะ
อันนี้มันน่าตั้งโชว์ออก
ตั้งที่ไหน และนี่ก็คือ The Boy
Dream
Dreams Wonderland ค่ะ ในฐานะที่เราก็เป็นหนึ่งในคนที่ชอบงานเขานะคะ แล้วก็เท่าที่ไปดูใน Instagram กับใน Facebook แล้วก็ถามแบบคนขายร้านต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ เลยมีสิ่งที่จะพูดถึง งานของเขา แล้วก็ส่งข้อความไปถึงศิลปิน เหมือนแข่งซีเกมเลยอะ
อะไรวะ
เป็นตัวแทนประเทศ ไม่เกี่ยว你好我叫 Jomquan ไม่ได้ เทคสอง
เทค
你好我叫 Jomquan ได้ค่ะ我是泰国人โอ้โห อันนี้ตัดเป็นคำๆได้ไหมเป็นคำๆแล้วมาต่อกันให้มันแบบกริปได้ไหม我ฮะ ยังไงล่ะ โอเค我很喜欢我很喜欢你喜
สี่
สี่ ครึ่งประโยคได้ไหม 我很喜เฮ้ย我很喜欢你的设计เทคสองค่ะ เอาปากอันนี้
แต่เสียงอันนั้น
我很喜欢你的设计。你好，我叫 Jomquan。我是泰国人。我很喜欢你的设计。ขอบคุณค่ะพูดอะไรคะ谢谢你เป็นตัวแทนประเทศเหรอคะ
แปลด้วยค่ะแปลด้วยค่ะแป
สื่อสารกับดีไซเนอร์
ลหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ Jomquan ค่ะ เป็นคนไทยชอบผลงานคุณมากค่ะ ช่วยแต่งประโยคว่าสามารถส่งมาให้ unbox ได้ไหมคะ
เดี๋ยวขึ้นเป็นภาษาเดี๋ยวขึ้นเทคให้เดี๋ยวขึ้นเทคให้
ส่งมาให้ unbox ได้ ถ้ารู้ว่าจะเติบโตมาแล้วต้องสั่งของเล่นมาจากแถบแถบจีน แถบแถบฮ่องกง ถ้าไปโซนนี้ซึ่งเป็นแบบตลาดใหญ่มากเนี่ยนะคะ ดิฉันก็จะเรียนภาษาจีน แต่ถึงแม้คุณจะไม่ได้เรียนมา และสนใจอยากสื่อสารภาษาจีน คุณก็เริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ที่ Learning East ค่ะ ภาษาจีน เลย ภาษาจีนเรียนสนุกจำง่ายมั่นใจที่ Learning East ค่ะ อยากได้อะไรอีกไหมคะ你好我很好你
พอก่อนไหม